พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การรับสุขที่มีต่อพระคริสต์และการเติบโตจนสุกงอมในชีวิตของเรา สัปดาห์ที่ห้า ด้านแห่งการครอบครองของชีวิตที่สุกงอม ซึ่งมองเห็นได้ในชีวิตของโยเซฟ วันอังคาร วงเล็บสอง ความฝันของโยเซฟเป็นสิ่งที่ควบคุมและชี้นำการประพฤติของเขา เขาประพฤติตัวอย่างล้ำเลิศและอัศจรรย์ เพราะเขาถูกชี้นำจากนิมิตที่เขาเห็นในความฝัน พี่ชายของเขาบันดาลโทสะและปล่อยตัวไปตามราคะตัณหา แต่โยเซฟสยบโทสะของเขาและพิชิตราคะตัณหาของเขา เขาประพฤติตนอย่างป้อนข้าวที่เต็มด้วยชีวิต และยังปฏิบัติตนดุจดวงดาวบนฟ้าสวรรค์ที่ฉายส่องอยู่ในความมืด อาราบิกสาม การดำเนินชีวิตที่อยู่ภายใต้นิมิตฝ่ายสวรรค์ของโยเซฟ คือการดำเนินชีวิตของอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย ที่ได้บรรยายไว้ในมัทธิวบทที่ห้าถึงเจ็ด โดยการดำเนินชีวิตเช่นนี้ เขาก็ได้รับการตระเตรียมอย่างครบบริบูรณ์ที่จะเป็นกษัตริย์ครอบครอง ถ้าพิจารณาตามรัฐธรรมนูญแห่งอาณาจักรฝ่ายสวรรค์ที่ได้เปิดเผยไว้ในบทเหล่านี้ของมัทธิว โทสะของเราจะต้องถูกสยบ และราคะตัณหาของเราก็ต้องถูกพิชิต อาราบิกสี่ ด้านแห่งการครอบครองของชีวิตที่สุกงอม คือชีวิตที่รับสุขการสถิตอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่เสมอ ที่ใดมีการสถิตอยู่ของพระองค์ ที่นั่นก็มีอำนาจ มีฤทธิเดชแห่งการปกครอง วงเล็บหนึ่ง ในการสถิตอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้น พระองค์ทรงทำให้โยเซฟเจริญรุ่งเรือง ขณะที่ผู้อื่นปฏิบัติไม่ดีต่อเขา โยเซฟกลับได้รับสุขความรุ่งเรืองที่มาถึงตัวเขา ภายใต้อำนาจสิทธิขาดขององค์พระผู้เป็นเจ้า วงเล็บสอง ในการสถิตอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้น โยเซฟยังรับพระกรุณาคุณให้ได้รับพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใด ขณะที่โยเซฟได้รับสุขความรุ่งเรืองอยู่นั้น ทั้งตัวเขาและผู้ที่เกี่ยวข้องกับเขายังได้รับพระพรอีกด้วย สัปดาห์ที่ห้า วันอังคาร การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า มัทธิวบทที่ห้า ข้อยี่สิบเอ็ด ถึงข้อยี่สิบสอง ท่านทั้งหลายย่อมได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้แก่คนในครั้งโบราณนั้นว่า อย่าฆ่าคน ถ้าผู้ใดฆ่าคน ผู้นั้นจะต้องถูกพิพากษา ฝ่ายเราบอกท่านทั้งหลายว่า ผู้ใดโกรธพี่น้องของตน ผู้นั้นจะต้องถูกพิพากษา เยเนซิสบทที่สามสิบเก้า ข้อยี่สิบเอ็ด แต่พระยะโฮวาทรงสถิตอยู่ด้วยกันกับโยเซฟ ได้ทรงสำแดงความเอ็นดูรักใคร่แก่เขา ทำให้เป็นที่โปรดปรานในสายตาของพัสดี โยเซฟประพฤติตัวอย่างล้ำเลิศและอัศจรรย์ เพราะเขาถูกชี้นำจากนิมิตที่เขาเห็นในความฝัน คนหนุ่มอย่างโยเซฟจะได้รับผลพวงจากนิมิตฝ่ายสวรรค์มากยิ่งนักสักเท่าใด ในนิมิตนั้นเขาเป็นฟ่อนข้าวที่ตั้งตรงและเต็มด้วยชีวิตและเป็นดวงดาวที่ดาวอื่นๆมาโน้มคำนับ นิมิตเกี่ยวกับความฝันทั้งสองครั้งของเขาได้ควบคุมชีวิตของเขาและชี้นำการประพฤติของเขา เขาประพฤติตนอย่างฟ่อนข้าวที่ตั้งตรงและเต็มด้วยชีวิต และยังปฏิบัติตนดุจดาวบนฟ้าสวรรค์ที่ฉายส่องอยู่ในความมืด เลิกอ่านข่าวสาร เราทุกคนมีโทสะฉันใด เราก็มีราคะตัณหาด้วยฉันนั้น ถ้าท่านไม่มีราคะตัณหา ท่านก็คงเป็นม้านั่งหรือเป็นก้อนหิน มนุษย์ทุกคนล้วนมีราคะตัณหา หนทางที่จะควบคุมราคะตัณหาของท่าน ก็คือการยอมถูกสยบ ถูกควบคุมและถูกชี้นำโดยนิมิต เมื่อผู้คนขาดนิมิต พวกเขาก็พินาศไป เนื่องจากเรามองเห็นนิมิต เราจึงยากที่จะปล่อยตัวไปตามราคะตัณหา ในชีวิตคริสตจักรนี้ เรามีทั้งนิมิตเกี่ยวกับฟ่อนข้าว และนิมิตเกี่ยวกับดวงดาว การดำเนินชีวิตที่อยู่ภายใต้นิมิตฝ่ายสวรรค์ของโยเซฟ คือการดำเนินชีวิตของอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย ที่ได้บรรยายไว้ในมัทธิวบทที่ห้า หก และเจ็ด ตามรัฐธรรมนูญแห่งอาณาจักรฝ่ายสวรรค์ที่ได้เปิดเผยไว้ในสามบทนี้ของมัทธิว โทสะของเราจะต้องถูกสยบ และราคะตัณหาของเราก็ต้องถูกพิชิต ถ้าเราอ้างว่าเราเป็นพลพ่ายแห่งอาณาจักรแต่ไม่อาจสยบโทสะหรือพิชิตราคะตัณหาของตนเอง เราก็จบสิ้นแล้ว เราไม่ได้อยู่ในอาณาจักรแต่อยู่ที่ชายทะเลต่างหาก เราเป็นผู้ที่บันดาลโทสะและยังปล่อยตัวไปตามราคะตัณหาอีกด้วย ทว่าพลพ่ายแห่งอาณาจักรทุกคนย่อมสยบโทสะของตน และพิชิตราคะตัณหาของตัวเอง นี่จึงจะเป็นการดำเนินชีวิตแห่งอาณาจักร การดำเนินชีวิตแห่งอาณาจักรในวันนี้เป็นการฝึกฝนเหล่ากษัตริย์ พลพ่ายแห่งอาณาจักรซึ่งอยู่ในการดำเนินชีวิตแห่งอาณาจักรอย่างเรากำลังถูกฝึกฝนให้เป็นกษัตริย์ เป็นโยเซฟ เป็นด้านการครอบครองแห่งชีวิตที่สุกงอม เพื่อสิ่งนี้เราจึงต้องสยบโทสะและพิชิตราคะตัณหาของเรา การดำเนินชีวิตของโยเซฟช่างเป็นรูปภาพที่อัศจรรย์ ซึ่งมีเพื่อประสบการณ์ของเราในวันนี้จริงๆ แทนที่จะยอมตามโทสะและร่วมมือกับราคะตัณหาของเรา เรากลับปฏิเสธโทสะและปรับโทษราคะของเรา เพราะเราคือด้านการครอบครองแห่งชีวิตที่สุกงอม ในตัวเรามีการก่อรูปของพระคริสต์ และเรากำลังถูกเตรียมพร้อมสำหรับการครอบครองเป็นกษัตริย์ การดำเนินชีวิตอย่างโยเซฟย่อมมีการสถิตอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอ องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่ที่ใด อำนาจก็อยู่ที่นั่น ถ้าท่านมีการสถิตอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า อำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะอยู่บนตัวท่านด้วย ตัวอย่างเช่น ขณะที่ดานีเอลถูกจับเป็นเชลย เขามีการสถิตอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นอำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้าจึงอยู่บนตัวเขา ในกรณีของโยเซฟนั้น โพติฟาซึ่งเป็นมหาดเล็กในพระราชวังของฟาโรห์ต้องเป็นผู้ควบคุมสิ่งต่างๆ แต่ในที่สุดโพติฟาก็อยู่ภายใต้การควบคุมของโยเซฟ เพราะโยเซฟมีการสถิตอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า แม้ในคุกจะมีพัสดีคอยดูแล แต่ในที่สุดพัสดีก็ไม่ใช่ผู้ปกครองที่แท้จริง ทว่าโยเซฟผู้เป็นนักโทษที่มีการสถิตอยู่ของพระเจ้าต่างหาก ที่เป็นผู้ปกครอง ทั้งในบ้านของโพติฟาและในคุก โยเซฟล้วนได้กลายเป็นกษัตริย์ทั้งนั้น ที่ใดก็ตามซึ่งมีทั้งการก่อรูปของพระคริสต์และการสถิตอยู่ของพระเจ้า ที่นั่นก็จะมีส่วนของการครอบครอง ในอาณาจักรที่จะมาถึงนั้น ส่วนนี้ก็จะกลายเป็นกษัตริย์ร่วมกับพระคริสต์ในอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย ดังนั้นด้านการครอบครองของชีวิตที่สุกงอม ก็คือการดำเนินชีวิตที่ได้รับสุขการสถิตอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่เสมอ อำนาจในจักรวาลนี้ก็คือตัวขององค์พระผู้เป็นเจ้าเอง พระองค์สถิตอยู่ที่ใด อำนาจอันเป็นฤทธิเดชในการปกครองก็จะอยู่ที่นั่น ตราบใดที่เรามีการสถิตอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราก็มีอำนาจได้ ถึงเราจะอยู่ในคุกก็ตามที แม้เราอาจเป็นนักโทษ ในที่สุดเราก็จะกลายเป็นผู้ปกครอง ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหน เราก็จะได้ปกครองที่นั่น กรณีนี้บ่งชี้ว่าเราคือด้านการครอบครองของชีวิตที่สุกงอม เลือกอ่านค้นคว้าบทเรียนชีวิตเยเนซิส ตอนที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด